SpookyNight ยินดีนำเสนอ ทั้งสี่นั่งปรึกษากัน ว่าจะเอาอย่างไรดีกับเส้นทางต่อจากนี้ ตาผายืนมองราวป่าผากที่ยาวสุดลูกหูลูกตา เลียบตามลำห้วย ที่ทอดยาวไปไกลแสนไกล ทิวเขาที่เห็นอยู่ลิบๆหลังแนวดงผากนั้น มันแสดงให้เห็นเด่นชัดแบบไม่มีข้อกังขาว่า หากต้องการไปให้ถึงเขาลูกนั้น มีทางเดียวคือต้องเดินตัดทะลุป่าผากนี่ จะเดินอ้อมไปทางอื่นนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพราะจากกระแสน้ำที่เริ่มไหลแรงขึ้นนั้น ข้างหน้าไม่ไกลนี้ อาจจะเป็นทางน้ำหลากหรือไม่ก็น้ำตกแน่นอน
แล้วเราจะเอายังไงกันดีละตา เดินเลียบฝั่งนี้จนกว่าจะพ้นอาณาเขตของพวกไอ้ลิงผีขนแดงนั่นดีไหม
ตาผาส่ายหน้า หลังจากที่แกเดินไปเดินมาสำรวจพื้นที่แล้ว สิ่งที่แกเห็นเด่นชัดแน่นอน คือไม่มีทางที่จะเลี่ยงสงครามครั้งนี้ไปได้ แต่จะทำอย่างไร พวกเขาจะหาทางไหนในการต่อกรกับสัตว์นรกเหล่านั้น
ไอ้การตัดผ่านป่าผากนั่นเป็นทางเดียวที่เราจะไปถึงภูเขาลูกนั้นได้ ไอ้การเดินเลียบชายฝั่งไปน่ะ เห็นจะไม่ได้ความ เพราะข้างหน้าเรา ไม่ไกลเนี่ยน่าจะเป็นน้ำตก หรือไม่ก็ปากน้ำ ที่ไม่รู้จะมีทางข้ามไปอีกฝั่งไหม และเราก็ยังไม่รู้ว่าอาณาเขตของพวกมันกว้างขวางขนาดไหน ข้าเองก็ไม่เห็นทางอื่น นอกจากจะตีฝ่าพวกมันไปเท่านั้น ตาพูดง่ายนะ แต่ท่าทางจะทำยาก พวกเราเองจะตีฝ่าไปยังไงอะตา ขืนเอาแต่ยิงพวกมัน มีหวังลูกปืนพวกเราหมดเกลี้ยง ก่อนจะไปช่วยหลานตานา
พรานกรโต้เถียงตั้งคำถามกับตาผา ส่วนพรานเรืองกับพรานแก้วก็เพียงแต่นั่งนิ่งฟังทั้งสองถกกัน เมื่อใช้เวลาพักใหญ่ยังหาทางออกของเรื่องนี้ไม่ได้ จู่ๆพรานแก้วก็ลุกพรวดขึ้น เขาเดินตรงไปยังกอไม้สางด้านหลัง เลือกฟันเอาลำที่แห้งแก่มาปอกเปลือก จากนั้นก็กำมีดหัวท้ายตั้งฉากกับลำไม้สาง ก้มหน้าก้มตาขูดเป็นการใหญ่จนเกิดเป็นฝอยรวมกันได้ขนาดกำมือหนึ่ง
เอ็งทำอะไรวะ จะเอาไปยัดอะไร ปืนแก๊ปก็ไม่ได้พกกันมาสักกระบอก
พรานกรถามด้วยความสงสัยแต่พรานแก้วไม่ตอบ ยังคงก้มหน้าก้มตา ขูดลำไม้สางจนได้ฝอยมาอีกกำมือหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็นำฝอยนั้นไปแกว่งน้ำจนชุ่ม บีบจนหมาด และแกว่งอีกครั้งจนแน่ใจว่าอมน้ำได้มากตามที่ต้องการ
ข้าขอลองอะไรหน่อย พวกเอ็งใครก็ได้คอยยิงคุ้มกันให้เท
พรานแก้วหันมาบอก ก่อนจะเดินลุยน้ำตรงไปยังฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นที่อยู่ของวานรสีชาติ ทั้งพรานเรืองและพรานกรต่างก็ร้องเอะอะห้ามปราม แต่พรานแก้วเพียงยกมือเป็นสัญญาณว่าให้เตรียมพร้อมตามที่สั่ง ตาผาที่นั่งดูการกระทำของเขามาตั้งแต่ต้น โดยไม่ได้โต้เถียงไต่ถามใดๆ พอเห็นสัญญาณมือของพรานแก้ว แกก็ลุกขึ้นคว้าปืนคู่ใจก้าวอาดอาดลงน้ำไปยืนอยู่กลางลำห้วย กระชับปืนตั้งท่าคอยระวังภัย ก่อนจะหันมาสั่งความกับสองพรานหนุ่มที่เหลือ
พวกเอ็งก็เตรียมปืนตั้งท่าให้พร้อมปุ๊บปั๊บจะได้ช่วยกันได้
พรานแก้วหยุดกึก พูดโดยไม่หันมามองตาผา
ขอบใจนะตา ยังไงก็ยิงให้แม่นๆหน่อยนะ อย่าให้ไอ้แก้วคนนี้ต้องตายไปทั้งที่มันยังโสดอยู่นะตา โอ้โหพระเจ้าประคุณลุนช่อง ห่วงจะมีเมียจริงๆเชียวนะ
ตาผาได้ยินดังนั้นก็หัวเราะออกมาเบาๆ ทันทีที่พรานแก้วก้าวเท้าพ้นสายน้ำเหยียบลงบนพื้นชายหาดที่เป็นกรวด เสียงแสกสากก็เกิดขึ้นดังระงมรอบทิศทางอย่างที่คิดไว้ เขากระชับฝอยไม้ไผ่ที่เปียกชุ่มไว้เตรียมพร้อม และเมื่อลิงขนแดงอริจอมวายร้ายโผล่พรวดพ้นแนวผากมา เขาเลือกเอาตัวหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดเป็นเป้าหมาย พอมันวิ่งโทงโทงเข้ามาได้ระยะ เขาก็ปาฝอยในมือใส่มันสุดแรง ทันทีที่ฝอยไม้สางกระทบกลางอกของลิงกังตัวนั้นอย่างจัง น้ำที่ฝอยอมไว้กระจายฟุ้งเป็นละออง วานรสีชาติตัวนั้นถึงกับร้องลั่นดังถูกน้ำร้อนลวก มันทิ้งตัวลงชักดิ้นชักงอพลาดพลาดกับพื้น และเพียงครู่เดียวก็ชักเกร็งร่างกระตุก แล้วแน่นิ่ง วานรตัวอื่นที่วิ่งทะเลอทะล่าเข้ามาก็พากันหยุดกึกชนกันจนล้มกลิ้ง พอพรานแก้วทำท่าราวกับจะควักเอาอะไรออกมา มันก็พากันถอยกรูด ครู่เดียวก็พุ่งทะยานเข้ามาหาเขาอีก และตัวที่วิ่งร่าเข้ามาหมายจะกระชากคอของพรานแก้ว ก็ต้องดับดิ้นสิ้นใจ เพราะต้องกลายเป็นเหยื่อกระสุนของตาผาที่เหนียวไกอย่างใจเย็น
พอใจหรือยังไอ้แก้ว ถ้าพอใจแล้วก็กลับกันก่อน
ตาผาร้องถามเสียงดัง พรานแก้วหันหลังกลับโกยอ้าวแทนคำตอบ สองพรานหนุ่มแก่ พากันวิ่งตะลีตะเหลือกข้ามน้ำสุดชีวิต แล้วผากสามสี่ลำลอยหวือปักลงเฉียดใบหูทั้งสองจนทำให้ลืมหายใจ ครู่เดียวก็พากันมานอนแผ่ล้าหอบหายใจถี่อยู่อีกฝั่งดังเดิม พอพักจนมีแรงพรานแก้วก็หัวเราะเสียงดังจนเพื่อนพรานพากันสะดุ้งโหยง ไม่เว้นแม้แต่ตาผาที่นอนหอบแหกแหกอยู่เมื่อครู่ ยังดีดตัวคว้าหมับเอาด้ามมีดเตรียมฟันให้ขาดสะพายแล่ง
อะไรของมึงวะไอ้แก้วไอ้ห่านี่
ตาผาโพล่งออกมาอย่างตกใจ พรานแก้วลุกพรวดขึ้นนั่งยิ้มอย่างมีเลสไนแล้วตอบออกมา
ฉันว่าฉันมีวิธีที่จะพาพวกเราเนี่ยฝ่าไอ้ฝูงลิงกังนั่นได้แหละ <laughs>
เพื่อนพรานทั้งสามต่างก็ทำหน้าสงสัยกับคำพูดของพรานแก้ว แต่เมื่อพรานเรืองนึกทบทวนทุกอย่างอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ตบเข่าฉาดโพล่งออกมา
โอ้โหตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นเองใช้สมองมากกว่าแรงกายนะเนี่ยไอ้แก้ว
แม้จะรู้สึกเคืองรูหูนิดๆแต่พรานแก้วก็ยิ้มพรายออกมาเพราะรู้ว่านั่นคือคำชม เขาเป็นคนอธิบายไม่เก่งจึงแสดงให้ประจักษ์ด้วยการกระทำ พรานแก้วนำฝอยที่ขูดจนรวมกันได้เป็นก้อนอีกก้อนนั้นแกว่งน้ำจนชุ่มแล้วทำแบบเดิม
สมมุติว่านั่นคือไอ้ลิงกัง และอย่างที่เรารู้ๆกันว่ามันกลัวน้ำเพราะฉะนั้น
เขาพูดจบก็ปาก้อนฝอยชุ่มน้ำนั่นสุดแรง ละอองน้ำสาดกระจายไปทั่ว และนี่เองที่ทำให้เพื่อนพรานที่เหลือพยักหน้าร้องอ๋อ
บ้า เอ็งนี่มันหัวใสจริงๆเว้ยไอ้แก้วน้องรัก มีเสียแรงที่เกิดมาเป็นน้องชายข้า
พรานกรตะโกนลั่นพลางตบบ่าพรานแก้วอย่างชื่นชม เวลาที่เหลือก่อนตะวันจะตกดินนอกจากพรานกรที่เริ่มต้นก่อไฟเพื่อสำหรับหุงอาหารและสร้างความอบอุ่น พรานแก้วและพรานเรืองตั้งหน้าตั้งตาขูดฝอยไม้สางจนได้หลายสิบก้อน และครั้งนี้พวกเขาจักตอกเส้นเล็กๆมัดไว้เพื่อไม่ให้ก้อนฝอยนั้นคลายตัว ตาผากลับเข้ามาในที่พักหลังจากไปเดินสำรวจพื้นที่โดยรอบอย่างละเอียด แกยื่นไม้ที่ปลายชุ่มไปด้วยน้ำเหนียวๆสีเหลืองข้นให้พรานกร
เอา ลองจุดไฟดู
พรานกรรับมาพิจารณาอยู่ครู่ก็ตาลุกวาว เพียงแค่เขานำไม้ท่อนนั้นจ่อใส่ไฟ มันก็ลุกพรึบขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เปลวไฟนั้นสีสันต่างจากเปลวไฟธรรมดาที่เคยเห็น มันมีสีเขียวอมม่วงสวยงาม อีกทั้งเปลวนั้นก็ลุกโชติช่วงเป็นเวลานาน พรานกรจึงเอาไม้ที่ติดไฟนั้นปักลงดิน ตั้งไว้ตามคำสั่งของตาผา ค่ำนั้น อาหารเย็นของพวกเขาคือเนื้อเค็มที่พรานกรพกติดตัวมาจากบ้าน การหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่เป็นไปด้วยความชำนาญ เม็ดข้าวที่ฟูเพราะน้ำและความร้อนเรียงตัวสวย ถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อขาวขุ่นจากกระบอกไม้ไผ่ เมื่อใช้มีดผ่าซีกแบะออก ก็ส่งกลิ่นหอมเย้ายวน จนพยาธิพากันร้องครวญครางอย่างเปรมปรี พอตะวันลับเหลี่ยมเขา ชายหาดฝั่งตรงข้าม ก็คลาคล่ำไปด้วยเงาของวานรสีชาตินับสิบสิบตัว พวกมันมายืนอส่งเสียงอื้ออึงกันที่ริมฝั่ง ตาผาเหลือบมองไปยังเปลวไฟที่ลุกติดปลายไม้ ซึ่งบัดนี้ก็ยังไม่ลดความร้อนแรงลง หนำซ้ำ หยดน้ำมันที่หล่นแผลจากไม้ลงสู่พื้นเบื้องล่าง ก็ยังมีเปลวไฟติดอยู่ ไม่มีทีท่าว่าจะดับ ดังเช่นน้ำมันดิบจากยางไม้ทั่วไป แกลุกไปหยิบคันธนูที่สั่งพรานแก้วเหลาไว้เมื่อเย็นขึ้นมา ลองดึงเชือกฟันที่ขึงจนตึง ก็เบ้ปากพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ก่อนจะเอาดอกธนูซึ่งเหลาจากไม้ซางแก่ด้านปลายชุบน้ำมันยางไว้จนชุ่ม นำปลายไม้จ่อไฟจนลุกแล้วง้างสุดแรง ปลายทางคือดงผากฝั่งตรงข้าม ที่มีฝูงสมุนพระรามขนแดงส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวอยู่ แกเกร็งข้อนิ้ว รั้งสายธนูจนมือเริ่มสั่นจึงปล่อย ลูกศรติดไฟพุ่งทะยานไปในอากาศ พอเริ่มหมดแรงส่งก็หักหัวทำมุมโค้ง พุ่งทะลุดงผัก และปักชึกลงกลางดงวานร พวกมันแตกฮือร้องระงม แสดงทีท่าหวาดกลัวอย่างถึงขนาด มีตัวหนึ่งอยู่ใกล้กับลูกศรมากกว่าตัวอื่น น้ำมันยางที่ติดไฟกระเด็นออกจากลูกศร แปะติดหนึกกับขนของมัน แล้วก็พรึบ ขนที่หยาบกร้านหยิกย้อยลุกติดไฟและลามอย่างรวดเร็ว มันร้องเสียงหลงดิ้นเร่าๆด้วยความเจ็บปวดและตื่นกลัว ตัวอื่นๆ กระโดดโยงเหยง วิ่งวนไปทั่วเหมือนเจ๊กตื่นไฟ ได้แต่มองดูตัวที่ถูกไฟคลอก ค่อยๆอ่อนแรง เงียบเสียง และล้มลงนอน ให้ไฟลุกโหมอยู่ตรงนั้น พรานหนุ่มทั้งสามลุกขึ้นยืนมองเหตุการณ์นั้นอย่างตื่นเต้น ต่างจากตาผาที่มองด้วยสายตาแห่งผู้กำชัยชนะไว้ จู่ๆเหล่าวานรสีชาติที่ยืนรายล้อมส่งเสียงอื้ออึง มองร่างที่หงิกเกร็งของสมาชิก ซึ่งนอนอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ ก็พากันแหวกทางออก ตาผาสังเกตดูก็ชงนกับท่าทีของพวกมัน และแล้ว แกก็กระจ่าง เมื่อเห็นไอ้ตัวจ่าฝูง เดินแหวกพวกมันมายืนจังก้า มองร่างดำสนิทในเปลวไฟ ฉับพลันมันก็ส่งเสียงราวกับตวาดลั่น เหล่าวานรสีชาติที่อื้ออึงอยู่เมื่อครู่ เงียบลงทันควัน แล้วมันก็ก้าวอาดอาด เมื่อยืนอยู่ริมฝั่ง จ้องมองมายังกลุ่มพรานด้วยในตาวาวโรจน์ พรานทั้งสี่ถึงกับสะดุ้งใจหาย เมื่อตัวจ่าฝูงตะเบงเสียงขู่คำรามใส่ยังเกรี้ยวกราด ฝูงนกฝูงแมลงกลางคืน พากันระส่ำระสาเงียบเสียงที่เจ้ยเจ้าทันที
<laughs> กูไม่กลัวพวกมึงแล้วโว้ย ถ้ากล้ามาขวางทางกู กูก็จะเผาให้วอดเลย ลูกเล็กเด็กแดงของพวกมึง กูก็จะเผาไม่ให้เหลือหลออะไรเลยโว้ย
ตาผาตะโกนลั่นข้ามฟากอย่างดุดันเช่นกัน จากอากัปกิริยาที่เห็น แกรู้ถึงจุดอ่อนของพวกมันแล้ว ศึกครั้งนี้ พวกแกมีทางที่จะเอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็น แต่จะทำได้หรือไม่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับขวัญกำลังใจของพวกแกเท่านั้น คิดได้ก็หันกลับมาพูดกับพรานหนุ่มทั้งสาม
นอกจากน้ำแล้ว ไฟยังสามารถจัดการกับพวกมันได้ ถ้ามันจำเป็น ป่าผาข้างหน้าต้องลุกเป็นไฟกูก็จะทำ มันขวางทางกู กูก็จะจัดการเผามันให้เฮี้ยน อาจจะดูทารุณกรรมไปสักหน่อย แต่กูก็ไม่มีทางเลือก พวกมึงว่ายังไง แหม ลงเรือลำเดียวกันแล้วแท้ๆน่ะตา เอาไงก็เอากัน อยากจะรู้เหมือนกันว่าเนื้อวานอนสีชาติ เวลาย่างเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไง พูดแล้วน้ำลายไหล
ตาผาและเพื่อนพรานที่เหลือยิ้ม เมื่อได้ยินคำพูดที่ชวนหัวของพรานแก้ว ทั้งสี่นั่งสนทนากันจนกระทั่งพระจันทร์เริ่มโผล่ให้เห็นเด่นชัด จึงแยกย้ายกันเข้านอน เวรยามกะแรกเป็นของพรานเรือง เขานั่งหันหน้าไปทางริมห้วย ฝั่งทางข้ามที่บัดนี้ว่างเปล่าร้างสิ่งมีชีวิต เกือบชั่วโมงท่ามกลางความเงียบของค่ำคืน จู่ๆสายตาของเขาก็มองเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นยังฝั่งโน้น เงาร่างของใครคนหนึ่งเดินพ้นแนวป่าผากออกมายืนอาบแสงจันทร์ สาวงามรูปร่างอรชร ยืนเหม่อมองแมกไม้ ร่างท่อนบนของเธอแทบจะเปลือยเปล่า มีเพียงผ้าแพรบางๆที่คลุมไหล่ ยาวลงมาปิดปทุมถันคู่งาม ท่อนล่างต่ำจากหน้าท้องขาวเนียนแบนราบ ถูกปกปิดด้วยผ้าสิ้นลายขิดยาวถึงตาตุ่ม ข้อมือทั้งสองข้างมีกำไลทองเหลืองอาราม สะท้อนแสงจันทร์วาววับ ผิวกายที่ขาวผ่องเป็นยองใย นวลรับกับแสงจันทร์จนดูราวกับมีแสงเรืองๆคลุมอยู่
ใครอะ
พรานเรืองร้องถามพร้อมปลดห้ามไกแต่สาวนางนั้นหาได้สนใจเขาไม่ ถ้าทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงเขาเลยแม้แต่น้อย กำลังที่พรานเรืองจะปลุกเพื่อนพรานคนอื่น หูก็แว่วเสียงที่นุ่มลึกกังวาน และสดใสดั่งระฆังแก้ว เหล่าท่านผู้มาไกล เหล่าท่านผู้ตั้งใจประหัตประหารคชสารใหญ่ เหล่าท่านผู้ทะนงตนเกินตัว พรานเรืองหันควับไปมองต้นเสียงทันที เขาค่อนข้างประหลาดใจ เพราะระยะจากริมห้วยฝั่งนี้ไปยังอีกฝั่ง ก็กว้างพอควร การจะสนทนากันให้รู้เรื่องนั้นจำต้องตะโกนเท่านั้น แต่นี่เสียงที่ได้ยินไร้ซึ่งกระแสของความโวกเวก มันดังก้อง ราวกับคนพูดอยู่ห่างกับเขาเพียงศอกเดียวเท่านั้น เราขอให้พวกท่านล้มเลิกความตั้งใจ กลับไปเสียซึ่งถิ่นที่ท่านจากมา
หมายความว่ายังไง
การเดินทางที่พวกท่านหมายใจไว้นั้น จะพาให้เอาชีวิตมาทิ้งกันเสียเปล่า กลับไปเสียเถิด
แต่พวกเราจะต้องช่วยเหลือเด็ก และกำจัดพรายตาแดงช้างปีศาจนั่น
เพียงหนึ่งชีวิตน้อยๆนั่น คุ้มค่าแล้วหรือกับการสูญเสียที่จะต้องแลก ชีวิตเดียวนั้นคุ้มค่าแล้วหรือ กับการบากบั่นพากันไปตาย ชีวิตเดียวคุ้มค่าแล้วหรือ กับการละทิ้งสิ่งที่ควรจะได้ หากมีชีวิตอยู่จนแก่เฒ่า ตรองดูเถิด มันคุ้มค่าแล้วหรือ
มันไม่เกี่ยวกับคุ้มไม่คุ้ม หนึ่งชีวิตที่เจ้าว่า นั่นคือหลานของพรานชราที่ข้าเคารพ เด็กคนนั้นเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับข้า เป็นชีวิตคนรุ่นใหม่ ที่ข้าจะต้องปกป้อง เป็นหนึ่งชีวิตที่ไอ้ช้างปีศาจกับไอ้เสือสมิงชั่วนั่นพาตัวไป
แล้วมันต่างกันยังไงกับชีวิตอื่นที่เคยสูญเสียเล่า มีพรานและผู้คนมากมายจากหมู่บ้านท่าน เอาชีวิตมาทิ้งที่นี่แต่นานนม แล้วเหตุใดพวกท่านถึงหมายใจจะทำลายล้าง เพียงแค่เด็กผู้นั้นถูกพาตัวมา
นั่นมันไม่ใช่เรื่องของเจ้า สิ่งที่เจ้าจะต้องตอบก็คือ เจ้าเป็นใคร มาทำอะไรคนเดียวในป่าลึกแบบนี้ แล้วไอ้การที่แต่งตัวแบบนั้นมันคืออะไรกัน
หญิงสาวไม่ตอบคำถาม เธอค่อยๆหันหลังกลับ เดินตรงไปยังแนวดงผักเบื้องหลัง ฉับพลันร่างงามสง่าอรชร ก็แปรเปลี่ยนเป็นร่างของช้างเผือกตัวใหญ่ ที่ขาทั้งสี่ข้าง มีตรวนทองอารามล่ามไว้อย่างแน่นหนา เขายืนตัวแข็งทื่อ ตาเบิกโพลง จนกระทั่งช้างเผือกเชือกนั้น หายลับไปในม่านผากดำมืด
ช้างเผือก
พรานเรืองนั่งครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านพบ จนกระทั่งถึงเวลาเปลี่ยนกะ พรานแก้วเขย่าตัวเรียกสติจนเขาสะดุ้งสุดตัว เมื่อถามว่าเป็นอะไรจึงเอาแต่นั่งเหม่อหน้าเครียด เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรไป บอกเพียงแต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น หรือเห็นสิ่งใดที่ผิดปกติจงอย่าผลีผลาม ให้ปลุกทุกคนเท่านั้นอย่าริคิดจัดการคนเดียว พรานแก้วพยักหน้ารับงงๆ แต่ก่อนที่พรานเรืองจะล้มตัวลงนอน เขาก็ถามขึ้นลอยๆจนพรานแก้วทำหน้าฉงน
ไอ้แก้ว เอ็งว่าช้างเผือกมีจริงไหมวะ เสือสมิง พลายตาแดง หญิงสาวที่เปลี่ยนร่างเป็นนกผี วานรสีชาติที่มีขนสีแดงเถือก สิ่งที่เราเจอมาตลอดทาง ตั้งแต่ออกเดินทาง มันก็เหนือธรรมชาติสุดๆ โคตรแฟนตาซี CG นี่คงเปลืองชิบหาย จริงๆนะพี่เลือง ใจจะตอบว่ายังไงดีล่ะ แล้วถ้าจะมีช้างเผือกอีกสักเชือก หรือสองเชือก มันจะแปลกตรงไหนวะ
พรานเรืองมองหน้าพรานแก้วนิ่ง ยิ้มมุมปากน้อยๆ ก่อนถอนใจยาวพูดลอยๆ
เออ มึงพูดมามันก็มีเหตุผล
ว่าแล้วพรานเรืองก็ทิ้งตัวลงนอน ข้างๆตาผาที่กร่นเป็นจังหวะยาวๆ พรานแก้วมองร่างของเหล่าเพื่อนพราน ที่นอนเอาผ้าขาวม้าคลุมกายป้องกันความหนาว แล้วเขาก็มือมองไปยังแนวผากฝั่งตรงข้าม พึมพำเบาๆกับตนเอง
ใช่ นั่นแหละพี่เรือง แกอีแค่ช้างเผือกที่แปลงร่างเป็นสาวงามได้นะ มันจะแปลกตรงไหนวะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ